ร่วมงานไหทองคำมาม่วนแซ่บเป็นยัง
ไหทองคำแฟร์
ค่ะ
ไงบ้าง
ค่ะก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของลำไยที่มาอ่ากับไหทองคำแฟร์นะคะจริงๆแล้วอาจารย์ก็จัดเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะวันนี้ก็อ่างานก็ยิ่งใหญ่ค่ะ
อืมวันนี้ได้โชว์แบบเรียกว่าเป็นมินิ
เป็นมินิค่ะเพราะปกติก็จะมากันเต็มวงแต่ว่าวันนี้ก็มีอีกหนึ่งคิวด้วยพอดีก็เลยมาอาจารย์บอกว่าแบบอยากให้มาแบบว่าเป็นมินิมินิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
ฝากฝากเชิญชวนแฟนๆใครที่สนใจเนาะมาเที่ยว
ค่ะ
เออ
ตลาดไหทองคำของเรานี้หนึ่ง
ได้ค่ะก็มาได้เลยนะคะใครที่อยู่นครราชสีมานะคะหรือว่าโคราชนะคะก็มาเดินช้อปปิ้งกันได้เพราะว่าตอนนี้ในงานเราก็รวบรวมนะคะหลากหลายร้านค้านะคะที่อร่อยแล้วก็รสชาติดีนะคะมาให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งกันค่ะรวมถึงบูธของไหทองคำเราด้วยนะคะมีบูธของน้ำปลาร้าไหทองคำด้วย
อ่า
อ่ะอยากเดินหน้านิดนึงเราพูดพูดเสียงดังนิดนึงนะ
จ้ะโอเคจ้ะ โอเคค่ะได้
อ่าเป็นไงคะเอาถามย้อนวันเกิดที่ผ่านมาดีว่าปีนี้เป็นปีที่
อ่ะโอเค
ยี่สิบหก ของลำไยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ
วัน
วันเกิดของ
บอกว่าเออ
เกิด
ค่ะ
เรา
ปีนี้ไม่ได้แบบว่าจัดอะไรมากพาพี่ไปท่องไปเที่ยวกันอะไร
เออ
อ่า
เงี้ยเป็น มันเราวางแผนไว้ยังไงตอนนั้นตอนวันเกิด
ก็อ่าในทีมคุยกันว่าปกติทุกปีเราก็จะมีฉลองกินเลี้ยงเราก็เลยแบบนั่งคิดธีมว่าปีนี้จะเลี้ยงที่ไหนธีมอะไรดีแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราก็กินมาทุกปีแล้วก็เลยแบบว่าเอองั้นลองเปลี่ยนไปเที่ยวต่างประเทศกันดูไหมก็เลยคิดว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีพี่แอนก็เลยเสนอว่าญี่ปุ่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคอกันว่าโอเคงั้นก็ปีนี้ไม่กินเลี้ยงเป็นไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะใช่
อืม ค่ะ
วางแผนกันไปกี่คนคะตอนนี้เห็นบอกว่าหลายสิบชีวิตมากที่คนกันไป
โอ้โห ของหนูทั้งวงเลยยกเว้นนักดนตรีบางท่านที่ติดภารกิจแล้วก็ไม่สะดวกไปส่วนแดนเซอร์ก็คือไปกันหมดเลยค่ะแล้วก็ในทีมงานไหทองคำด้วย
เรียกว่าเป็น เป็นการให้ของขวัญตัวเองจากที่ทำงานหนักมาทั้งปีใช่ไหม
ทั้งปี
ใช่ค่ะเพราะว่าปีนี้ก็คือตอนแรกคุยกับทางทีมงานว่าแบบว่าอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเพราะว่าเหมือนเวลาเราไปทัวร์ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะไปประเทศอื่นๆมาหมดแล้วแต่ญี่ปุ่นเรายังไม่เคยไปเลยก็เลยอยากลองไปดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถือโอกาสไปแบบไปพักผ่อนด้วยค่ะ
อืม ค่ะรอบนี้ไปกี่วันนะ
ไปน่าจะหกวันค่ะประมาณห้าหกวัน
อ่าเกือบอาทิตย์เลยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะใช่
ได้ชาร์จแบตเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็สนุกค่ะ
กิจกรรมเห็นบอกว่ามีหลากหลายมากเลยบินเหมือนอัเทอมอาแบบ
ใช่จริงๆก็ตั้งใจกันว่าอยากจะไปดิสนีย์ค่ะ
เออ
หนูอยากไปดิสนีย์กับแล้วก็คุยกับพวกพี่ๆแดนเซอร์ว่าเอออยากไปเหมือนกันก็เลยไปกันค่ะ
อ่ะพี่เขาถามนิดเนาะมันก็จะมีข่าวออกมา
ค่ะ
อ่าภาพ
หน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เอ
ค่ะ
ว่าเอ้ยคนร่วมในทริปเนี้ย
อ
มันมีบอสไปด้วยจริงหรือเปล่าอะไร
จริงค่ะใช่
เออ มันเป็นการชักชวนยังไงตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าน้องมันไปทริปกับเพื่อนๆอยู่แล้วหรือเราชวน
อืม
หรือเป็นการบังเอิญเจอหรืออะไรยังไง
ไปด้วย
คือไปด้วยกันค่ะเพราะว่าอ่าคือน้องน้องในทีมก็คือขายงานให้กับน้องด้วยแล้วคือเหมือนกับน้องน้องต้นอ้อก็คือไปด้วยคือเหมือนกับว่าเราคุยกันนักทั้งในบริษัทว่าใครอยากจะไปหรือไม่ไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วน้องก็อยากจะไปด้วย
อืม อืม
อืม
ใช่ค่ะก็แค่นั้น
เออ
ค่ะ
เรากลัวไหมเพราะตอนแรกแบบมันมันต้องมีคนแบบเอ้ยจับผิดอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนที่มันมีภาพออกมาอะไรอย่างเงี้ยทำไง
อืม ค่ะ จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้กลัวนะคะเพราะภาพที่ออกมาก็มาจากทางทีมงานเราเนี่ยแหละ <laughs> ใช่ค่ะ
กดดันไหมคนจับตา เหมือนเราไปวิ่งปุ๊บก็ยังมีภาพน้องไปร่วมท
ยังจับตาอยู่
อืม
ริปกับเราด้วย
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ ก็ปกติใช่ค่ะ
เขาถาม ขออนุญาตนิดนึง
ได้ค่ะ
สถานะ
เออตอนหลายๆคนก็จับตา
หลายคนแบบจับจ้อง
อืม
มองว่าแบบว่าเออตอนนี้สถานะไปด้วยกันอะไรยังไง
อะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีแอบเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แบบไหน
ค่ะก็ก็เห็นว่ามีแอบเชียร์แต่ก็ตอนนี้ก็เรื่อยๆอะค่ะไม่ไม่ไม่ได้มีสถานะอะไร
ค่ะ
เพราะว่าน้องเองก็สนิทกับทีมงานด้วย ทั้งพวก เจ อาร์ หรือว่ามิ้นท์แดนเซอร์รวมกับทุกคนในวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับคือตอนนี้น้องมีกลุ่มเพื่อนก็คือกลุ่มแค่กลุ่มของเพื่อนเรา
อ่า
ที่สนิทกันมากๆ เพราะว่าน้องเองก็อยู่พัทยาแล้วตอนนี้คือเหมือนน้องปักหลักอยู่ที่กรุงเทพกลุ่มเพื่อนก็จะมีแค่กลุ่มพวกเราเนี่ยแหละที่ยังไปไหนมาไหนด้วยกันค่ะ
เออเพราะว่าเคยถามในห้างในห้างก็บอกว่าไม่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 ว่าอะไรถ้าจะมีอะไรเงี้ยแต่ขออย่าให้เรียกว่าเสียงานอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเราเคยได้ยินตรงนี้ในห้างพูดไหมอะไรอย่างเงี้ย
<coughs> ค่ะ อืม อืมค่ะ ในบทสัมภาษณ์ใช่ไหมคะได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ใช่ เรารู้สึกโอเคไหมที่แบบในห้างเปิดใจให้เปิดทางให้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
หนู
เปิดโอกาสให้เราดีกว่า
หนูปกติเลยค่ะ <laughs> ใช่
อืม เอออ่ะ ทีนี้มาเรื่องงานนิดนึงนะหลายคนมองว่าคิวงานเราตอนนี้มันแน่นมาก
ครับ <coughs>
มันมีเรื่องคิวงานแบบตอนนี้เนาะศิลปินอ่ะมันจะโดนเรื่องคิวงานบางทีคิวทับคิวเทอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
เรา
ที่
ของเราจะเออ
จัดการยังไงใหญ่เพราะว่าบางทีเห็นบอกว่าสี่งานห้างานก็มี
ค่ะ มีมีค่ะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีทีมหลังบ้านช่วยกันจัดการค่ะส่วนหนูก็จะมีหน้าที่แค่ว่ามีทีมเคาะมาว่าวันนี้ไปไหนบ้างแล้วก็ทำตามแผนที่ทางทีมงานวางมาให้ค่ะ
แล้วส่วนตัวร่างกายเราล่ะ
ก็
ดูแลยังไงอะไรยังไงเพราะว่าวันหนึ่งมันก็
ลำไยเพราะว่ามันใช้พลังเยอะมาก
หนักอยู่นะ
ใช่ค่ะก็ส่วนมากถ้าเกิดอย่างช่วงนี้ก็จะมีเสียงแหบบ้างเพราะว่ามันมีงานเช้ามีงานดึกแล้วก็มีเช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะไม่ได้ทุกวันเราก็จะ manage เอาว่าวันนี้อย่างเช่นช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาก็จะมีงานดึกอย่างลงตีสามตีสี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีงานช่วงเช้าก็คือช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีเสียงแหบบ้างนิดหน่อยแต่ก็คือเดี๋ยวตอนเนี้ยอาจจะต้องกลับไปชาร์จพลังแบบนอนแบบให้เต็มที่แบบสักแปดเก้าชั่วโมง
มันมันไม่ได้แค่ทัวร์อย่างเดียวสิบางทีเราไปเป็น guest คอนเสิร์ตไปอะไรอย่างเงี้ยไปใหญ่ๆอ่ะ
<coughs> ค่ะ อ่า ค่ะ
เราจัดสรรตัวเองหรือว่าทีมงานยังไงเพราะว่า มัน manage ยากนะบางทีต้องไปซ้อมกันต้องไปอะไรอย่างเงี้ยคิว
เออใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีทีมอย่างที่บอกว่ามีทีมหลังบ้านช่วยจัดเรื่องคิวอะไรเงี้ยหนูก็มีหน้าที่ไปตามเวลาที่ทางทีมงานวางไว้ให้ใช่
เออ แล้วอย่างตัวเองหาเวลาพักพงพักผ่อนอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
โอ้โหตอบยังไงดี นอนบนรถเลยค่ะ
เออ
ก็ก็คืองีบได้ตอนไหนก็จะงีบเลยค่ะ
ปีใหม่เป็นไงคะ เรามีงานหรือว่าพักผ่อนแน่นไหม
แน่นไหมคะ
ปีใหม่เหมือนจะอยู่ที่โคราชนะคะ
อา
ถ้าถ้าถ้าจะเหมือน่จะเขาน์ดาวน์ที่นี่ใช่ค่ะ
เอายาวที่นี่ยาวๆเลย
หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
<laughs> วันนี้สามสิบเอ็ดค่ะ
เออ
เออคือวันที่หนึ่งไปไปต่อ
ไปไปอีกที่หนึ่งใช่ค่ะ
เอออ่ะทีนี้เสร็จแล้วก็คืออ่ะเรื่องผลงานเรื่องอะไรอย่างนี้มันมีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เราวางหรือว่าคุยกับอาจารย์ไหมว่าแบบเฮ้ยหรือว่าปีหน้าอยากจะขอเบาลง
อืม
ว่ายังแน่นเหมือนเดิม
ได้ให้มีเอออยากหรือว่ายังมันยังแน่นข้ามไป
เออแล้วยัง
ยัง
แล้ว
รับได้สุดๆเหมือนเดิม
ยังไม่ได้เคยคุยกับอาจารย์เรื่องนั้นเลยค่ะเพราะเราเองก็รู้สึกว่าเราก็ยังไหวอยู่โอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะอาจารย์ค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะยังมีต่อค่ะ
ค่ะก็เราเองยังรู้สึกว่า ยังทำได้อยู่ค่ะ ยังแบบสนุกกับการทำงานอยู่ด้วย แล้วก็ชอบทำงานเยอะๆมากกว่าแบบ เพราะว่าพอตอนช่วงที่ผ่านมามี
เหมือนบรรยากาศเหมือนงานพุทธาภิเษกมากดูหลอมแหลมไหวหนอมากเลย
มี
ได้ค่ะอาจารย์ได้
ค่ะค่ะ
เสียงอะไร อ๋อ ถึงไหนแล้วนะคะ
เออเรารับรับได้อยู่
ยังทำงานได้อยู่
อ๋อรับได้อยู่ค่ะ
เออ
ก็ยังสู้งานอยู่
ใช่ค่ะยังยังแบบรู้สนุกอยู่ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็จะมีงานเลื่อนบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าพอไม่ได้ทำงานแล้วเราแบบเหงา เหมือนมันขาดอะไรไปในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
อ่ะ ฝากเลยเนาะทิ้งท้ายแล้วอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยว่าแฟนคลับปีใหม่ปีใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆล่วงหน้านะคะ ขอให้อ่าแฟนๆลำไยนะคะ มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปเที่ยวไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะคะ อีกปีของทุกคนค่ะ
โอเค
โอเคอ่ะลำไยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ